สวัสดีครับผมเพชรนะครับ วันนี้ผมจะพาชมสวนป่า โฉนดอีกแปลงหนึ่งนะครับเป็นสวนป่าแล้วก็เป็นเป็นไร่นะครับ ส่วนหนึ่งเป็นสวนป่าแล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นไร่เป็นที่ดินวิวภูเขานะครับติดถนน ลูกรังเส้นนี้ นะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก่อนจะไปดูที่ดินกันเดี๋ยวผมฝากกด กระดิ่งกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดที่ดินสวยๆนะครับเวลาผมลงนะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยรายละเอียดก็คือเป็นที่ดินโฉนดนสสี่จคุดแดงนะครับ นะครับด้านหน้าเนี่ยติดถนนลูกรังกว้างประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับจากถนนลูกรังตรงนี้เนี่ย ไปข้างหน้าประมาณสักสามร้อยกว่าเมตรเนี่ยก็จะเป็น บ้านชาวบ้านอยู่ สามสี่ หลังนะครับไฟฟ้าเข้าทางด้านนี้นะครับแล้วก็จะไปเชื่อมต่อถนน ลาดยางประมาณกิโลนึงนะครับหรือว่าด้านหลังผมก็สามารถเชื่อมต่อถนนลาดยางได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ติดคลองนะครับคลองนี้น้ำไหลทั้งปีนะครับน้ำมาจากเขื่อน นะครับสามารถที่จะนำน้ำตรงนี้เนี่ยไปใช้ทำการเกษตรหรือทำอย่างอื่นได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปคลองนะตรงนี้นะครับ คลองตรงนี้นะฮะกว้างประมาณเกือบ ตรงปากคลองเนี่ยประมาณเกือบสิบเมตรนะครับอันนี้คือคลองน้ำไหลตลอดนะครับจะสังเกตว่าน้ำไหล ตรงที่ผมเข้าเนี่ยตรงนี้มันเป็นทางดินที่เขาฝังท่อทำเป็นสะพานข้ามนะครับฝังท่อมาทางด้านนี้ถ้าเกิดว่าแพนกล้องมาทางด้านนี้อันนี้ก็จะเป็นคลองคลองใหญ่นะครับ น้ำไหลที่ดินแปลงนี้มีความพิเศษก็คือว่าติดคลองสามด้านนะครับติดคลองสามด้านเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปประกอบนะครับด้านที่ติดคลอง นะครับแนวที่ดินนะครับปัจจุบันปลูกอ้อยอยู่เมื่อก่อนเป็นนาข้าวนะครับทำนาได้ตลอดปีนะครับปีละสามรอบนะครับปัจจุบันเขาปลูกอ้อยอยู่แต่ก็ไม่ค่อยดูแลนะครับแนวที่ดินก็คือตรงนี้เป็นเหมือนเป็นทางนะครับแบ่งออกฝั่งละครึ่งนะครับฝั่งนี้แปลงหนึ่งฝั่งนี้แปลงหนึ่งฝั่งทางด้านขวามือคือแปลงที่เราจะขายนะครับส่วนทางด้านติดคลองก็คือด้านนี้ ยาวไปร้อยเมตรแล้วก็หักตรงไปทางด้านโน้นนะครับ วนไปด้านหลังด้านติดคลองเนี่ยยาวรวมกันประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับเป็นพื้นที่ไร่สิบสองไร่นะครับเป็นพื้นที่สวนป่า แปดไร่นะครับรวมยี่สิบไร่นะครับอยู่ที่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับส่วนทางด้านทิศตะวันตก ฝั่งทางด้านนี้เป็นวิวภูเขานะครับตรงภูเขาเนี่ยมีถนนหลวงลูกรังอยู่โครงการเขาจะทำลาดยางเหมือนกัน นะครับที่ดินแปลงนี้เราสามารถที่จะเดินไป เดินทางไปตลาด นะครับเดินทางไปตลาดตำบลตลกดู่อำเภอทับทันนะครับ ประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับห่างเซเว่นห่างสถานีตำรวจ ห่างโรงเรียนตลกดู่ประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรถือว่าไม่ไกลตลาดนะครับส่วนทางเขาก็มาเข้ามาก็จะมีบ้านชาวบ้านอ อยู่ตามลายทางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมสวนป่ากันนะครับด้าน อย่างต้นพยอมต้นนี้ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่ปายลองโอบดูพี่พี่พี่ปายลองโอบดูนะ อันนี้คือต้นพยอมนะฮะ หนึ่งคนโอบมันเป็นต้นพยอมแฝดเนาะ หนึ่งคนโอบไม่มิดนะครับไม่ต่ำกว่าสองคนโอบนะครับอันนี้ แล้วก็ด้านด้านล่างก็จะเป็นคลองเดี๋ยวผมจะให้ดูคลองอีกทีนึงคลองน้ำไหลดีนะครับไม่ใช่ไหลเฉพาะหน้าฝนนะฮะ ไหลตลอดปีแล้วก็น้ำไม่ท่วมด้วยที่นี่นะครับ โอเคตรงนี้ต้นพยอมใหญ่ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับติดตามใครที่ชอบสวนป่าแล้วก็ติดตามผมดูแล้วกันนะครับ ข้ามไปทางโน้นก็จะเป็นทางลูกรังนะครับแต่ฝั่งทางด้านนี้ก็เป็นที่ของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะมีต้นยางอยู่ต้นใหญ่แล้วก็ต้นตะเคียนนะฮะอยู่ตรงที่เข้าไม่ได้ตรงนี้ ก็คนหนึ่งคนโอบไม่มิดนะครับใหญ่เหมือนต้นเมื่อกี้นี่เลย นะครับต้นใหญ่มากอันนี้คือด้านหน้าที่นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นที่ไร่นะครับที่เขาปลูกอ้อยอยู่สามารถทำนาได้สิบสองไร่นะครับส่วนสวนป่าอยู่ด้านโน้นเนี่ยสิบอ่าแปดไร่นะครับแปดไร่กับสิบสองรวมเป็นสิบแปด นะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็คือเป็นเขตคลองที่มีป่า มีสวนมีต้นไม้ขึ้น ต้นใหญ่นะฮะ ต้นนี้ก็ต้นยางโดนระดับคนโอบนะครับอันนี้สูง สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะครับ ด้านในต้นใหญ่ผมไม่เข้าไปนะครับรก น้ำคลองดีมากนะครับน้ำใสด้วยนะครับน้ำไหล ตรงนี้นะมีแนวคันดินกั้นน้ำ น้ำไม่ท่วมนะครับอันนี้ผมให้ดูน้ำน้ำดีนะครับถือว่าน้ำดีติดน้ำสามด้านนะครับติดคลองนี้สามด้าน นะครับด้านติดคลองยาวรวมกันประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะฮะ ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ มีรังนกกระจาบนะครับตรงนี้ต้นมะกอกอยู่ในที่นะครับ ลูกดกมากมะกอกป่า นะครับแล้วก็รังนกกระจาบทำรัง สวยเลยทีเดียว ตอนนี้ผมเดินมาตรงชายขอบสวนป่านะครับที่เป็นพื้นที่โฉนดแปดไร่นะครับ ฝั่งทางด้านโน้นที่เราเดินเข้ามานะครับฝั่งทางด้านโน้นที่เป็นถนนลูกรังนะครับเดี๋ยวเราไปชมสวนป่ากันครับ ต้นนี้ต้นอะไรพี่ปาย
มะกอกต้น
มะกอกพี่ปายคนเดียวโอบไม่มิดนะครับต้นใหญ่มากมะกอกป่าเนาะ
มะกอกป่า
กินได้ไหม
ได้
ตำตำส้มเหรอ
ต้มตำอร่อย
ต้นใหญ่นะครับอันนี้ต้นมะกอกป่า สวยเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้ามา อันนี้ต้นมะเดื่อนะครับ มะเดื่อป่า ออกลูกเยอะเลย มะเดื่อป่านี้ก็ทานได้นะครับ ฟิกฟิกลูกฟิก อันนี้เราเดินเข้ามาด้านใน ก็จะมีไม้ ต่างๆสวนป่านี่อายุเป็นร้อยปีนะครับ ร่มรื่นนะฮะ ดินดีด้วยด้านใน อันนี้ต้นอะไรพี่ เนี่ย ต้นอะไรนะครับ
ต้นเขียงไม้เขียง ไม้ยางแดง
ไม้ยางแดงนะ อันนี้อันนี้ยางแดง อันนี้ก็ยางแดง ต้นใหญ่เนาะ อันนี้ก็ต้นยางแดงนะครับต้นสูงประมาณสี่สิบเมตร
ต้น ต้นคูณทรัพย์
อันโน้นต้นกระบอก หรือต้นพูนซับ นะครับต้นใหญ่ๆโน้นก็ น่าจะเป็นต้นมะกอก อันนี้ต้นใหญ่นะ ผมให้ดู อันนี้ต้นอะไรพี่
นี่ต้นมะกอก
นี่ต้นมะกอก อันนั้นนะที่พี่ไป
นี่ต้น
ต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นเหม็น ไม้แข็ง
ต้นเปียกไม้หอมใช่ไหม อันนี้คือต้นเปลือกไม้หอมนะครับที่เขาเอาเปลือกมันทำธูป นะครับส่วนเนื้อไม้เนี่ยดีมากถ้าเลื่อยทำอ่าบ้านนี่ไม้ไม่บิดไม่งอนะครับสวยนะฮะ แล้วก็มาตรงนี้ต้นอะไรนะครับต้นนี้ใหญ่มาก
ต้นมะกอก
ต้นมะกอกป่าอีกแล้ว โอเคพี่โอเคโอเค อันนี้ต้นมะกอกป่าอายุร้อยปีนะครับ สูงลิ่วเลย สวยนะฮะ ต้นไม้หอมเปลือกไม้หอมเยอะนะครับแปลงนี้ เปลือกไม้หอมที่เขานิยมเอาเปลือกเขาไปทำก้านธูปนะครับ นี้ผมเจอไม้แดงนะครับอันนี้ต้นแดงนะครับอายุ ห้าสิบหกสิบปีแล้วมั้งไม้แดงเนี่ยพี่ปายลองอบดู โอเคพี่ปาย อันนี้ก็ต้นใหญ่นะครับอยู่ริมที่อยู่ในที่เราเลยต้นซึกเนาะ
อ่า
อันนี้ไม้ซึกนะครับหรือไม้มะลุมป่า
อ่า
ต้นขนาดสองคนโอบ นะครับอันนี้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับ จากโคนต้นไปถึงกิ่งที่ ที่เขาแตกออกเนี่ยประมาณ สิบเมตรนะครับ ถือว่าต้นสวยนะฮะ เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ต้นพยอม
ตรงนี้ต้นพยอมเนาะ คนโอบเหมือนกันไม่เป็นไรพี่ปายเห็นละ ต้นคนโอบนี่พยอมนะครับนี่ผมเจอพยอมมาสองต้นแล้วนะต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่มากนะครับ นี่ต้นอะไรนะพี่ปาย
ต้นยางโดน
ต้นยางโดนนะครับ
ยางโดน
ยางโดนนี่ไม้สวยไหม
ไม้สวยไม้ได้แข็ง
โอ้โหต้นนี้ใหญ่เหมือนกันสูงริ้วเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นยางยางแดงยางโดนนะครับ ต้นไม้พยอมต้นพูนซับ นะครับถือว่าเป็น สวนป่าที่สมบูรณ์มากนะครับ นี่ผมให้ดู เดี๋ยวผมจะแพนกล้องมาทางด้านนี้นะครับ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ในที่ดินมีบ่อบาดาลนะครับตรงนี้ เขาเจาะไว้แล้วนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะฮะ ด้านนี้เป็นต้นยางยางอะไร
ยางโดน โดนยางแดง
ตกลงยางโดนหรือยางแดง
ยางโดนยางแดง
ตัวเดียวกันใช่ไหม
บางคนเขาก็เรียกยางแดงบางคน
อ๋อยางโดนกับยางแดง ตัวเดียวกันนะครับ ต้นพูนซับ ตัวนี้พูนซับ นอกนั้นจะเป็นยางโดนนะครับต้นยางโดนหรือยางแดงนะครับ เป็นไม้เนื้อดีกว่ายางนานะครับ เห็นไหมต้นใหญ่ๆ สังเกตนะครับ สวนป่าต้นสูงระดับสี่สิบเมตรทั้งนั้นเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นต้นยางโดนหรือยางแดงนะครับก็จะมีต้นพูนซับ ต้นเปลือกไม้หอม ต้นมะกอกป่านะครับ แล้วก็มีมะม่วงป่าบ้างนะครับอันนี้มะม่วงป่าใช่ไหมต้นใหญ่อะลองโอบดูดิพี่ เนี่ยมะม่วงป่าสองคนโอบนะครับ มะม่วงป่ามีไม่เยอะนะครับแต่ก็คือมีก็ต้นใหญ่สวย นะครับส่วนใหญ่จะเป็นต้นยางโดนยางนาไอ้ยางโดนยางแดงนะครับ ลมเย็นมากครับผมเดินเข้ามาด้านใน ผมเห็นต้นยางอ่าต้นแดงนะครับไม้แดงต้นใหญ่แล้วก็ต้นไม้ตะเคียน นี่ต้นแดงสูงมากนะครับ ไม้แดงพี่ปายลองโอบดู ไม้แดงหนึ่งคนโอบนะครับ แล้วก็ต้นเขาสูงมากสูงลิ่วเลย สูงประมาณ ไม่ต่ำกว่าสี่สิบเมตรนะครับต้นแดงต้นนี้ ไม้แดงมีไม้ประดู่ด้วยเหรอ
มีไม้ประดู่นี่ต้น
อ๋อมีไม้ประดู่ อันนี้ไม้ตะเคียน นี่ไม้ประดู่ใช่ไหม
ครับประดู่
อันนี้ต้นประดู่นะครับ
คนโอบไม่มิดไม่ยอด
คนโอบไม่มิดเหมือนกันแล้วก็ต้นสูงมาก เบาดีนะครับสูงลิ่วเลยสามสิบเมตรขึ้น นะครับ อันนี้แดงนะครับ ผมเดินมาตรงท้ายที่นะครับตรงนี้จะเป็นลำเหมืองที่ติดน้ำนะครับ ฝั่งนี้เป็นลำเหมืองนะครับด้านด้านหลังที่เนี่ยน้ำอาจจะไม่เยอะนะครับตรงนี้รกนิดนึงผมผมไม่ได้เดินเข้าไป เดี๋ยวเดินเข้าไปได้ไหมดูก่อน อันนี้เป็นลำเหมืองนะครับด้านด้านด้านหลังที่นะครับน้ำก็ไหลลินลินนะครับน้ำใส เขาไม่ได้ปล่อยน้ำทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไป ด้านนอกกัน ดินดีนะครับด้านล่างดินอุดมสมบูรณ์เนื่องจากว่า ใบไม้เขาหล่นทับถมกัน นะครับ ต้นไม้ก็สูงมากนะครับ
ไข่เต่า
ในที่ดินเนี่ย เขาจะมี อันนี้ผลไม้ชาวบ้านนะครับผลไม้ป่าลูกไข่เต่า ไม่รู้เด็กๆใครเคยทานบ้างเดี๋ยวผมจะให้ดูลูกเขานะครับลูกสุกไหนพี่ปายดูลูกไข่เต่าหน่อยอันนี้ขึ้นเต็มพื้นที่เลยนะครับ
อ่ะขึ้นเต็ม
อันนี้คือลูกไข่เต่านะครับทานได้ ทานได้นะโอเคหอมหวานนะครับ ในที่ที่ดินอุดมสมบูรณ์นะครับ มีว่านสมุนไพรนะครับอันนี้ อันนี้ดอกกระเจียวป่านะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปจิ้มน้ำพริกได้หอมนะครับ ต้นยางแดงเยอะนะครับ มาตรงนี้ก็จะมี อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ยต้นแดงปะ ตรงนี้ต้นอะไรเนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ย
อ่านี่ยังยังแดง
ยางแดงอ่ะพี่ปายลองอบดู อันนี้คือยางแดงนะครับต้นเขาจะใหญ่ๆอย่างนี้เลยเยอะมากนะครับ สูงด้วยนะครับ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับลูกค้าเดินดูเรื่อยๆนะครับใครที่ชอบสวนป่า สามต้นนี้อะไรพี่ไป
นี่ต้นมหาดต้นนี้ต้นมหาด
อันนี้ต้นมหาด
นี่ยางแดง นี่ยางแดง
ต้นยางแดง
นี่มะม่วง
ฝั่งนี้ต้นประดู่ต้นประดู่ต้นนี้นะต้นประดู่ ระดับคนออกเลย ต้นสูงใหญ่นะประดู่ สวนป่าแปดไร่นะครับผมใช้เวลาเดินอาจจะนานนิดนึงนะครับ ผมอยากให้เห็นด้วยกันนะครับ ต้นมะม่วงป่าอันนี้อันนี้มะม่วงป่านะครับนานๆเราจะได้เห็นต้นมะม่วงป่าสวนนี้มะม่วงป่าไม่เยอะแต่มีก็คือต้นใหญ่มากนะครับ นี่ต้นเขาระดับสองคนโอบไม่มิดอ่ะ คือใหญ่จริงๆนะครับ ต้นม่วงป่ามีน้อยนะครับแต่มีต้นใหญ่ หรือเป็นยางนายางโดนต้นประดู่ต้นแดง นะครับ ต้นเปลือกไม้หอม มะกอกป่า อันนี้ต้นคูณซับนะครับหรือว่าต้นกระบอกนะครับ ลูกเขาทานได้นะครับฉายาแอลมอนเมืองไทยนะครับ ส่วนนี้ก็ต้นโดนต้นยางแดงนะครับต้นใหญ่ วันนี้ผมมากับพี่พาดกับพี่ปายนะครับไม่ใช่พี่หลอพี่ติ นะอันนี้เป็นต้นมะม่วงป่าเหมือนกันสองคนโอบเหมือนกัน นะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากตัวตลาดอำเภอทับทัน ประมาณสิบห้ากิโลนะครับห่างตัวตลาดอำเภอ ลานสักสิบห้ากิโล ห่างหุบป่าตาดประมาณเกือบเกือบยี่สิบกิโลนะครับ แต่ว่าไม่ไกลสถานีตำรวจนะครับห่างเซเว่นสถานีตำรวจประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ผมเดินมาเจอไม้แดงอีกแล้วนะครับต้นไม้แดงนี่ใหญ่ โหลองโอบดูพี่ปาย นี่ไม้แดงนะครับ นี่ต้นแดงนะฮะ ถ้าจะใหญ่ขนาดนี้ผมว่าอายุ ไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีแล้วมั้งเนี่ย ต้นแดงใหญ่มากนะครับ นี่คือไม้แดงนะฮะ เข้ามาข้างในมีต้นมะพร้าว หกเจ็ดต้นนะครับมะพร้าวอายุเจ็ดสิบแปดสิบปีนะครับเมื่อก่อนเขาน่าจะสร้างบ้านอยู่ในนี้นะ แล้วก็มีต้นมะขาม อย่างมะขามต้นเนี้ยสองคนโอบนะครับ มีต้นมะขาม ผมจะเดินไปด้านในอีกนะ ลูกค้าท่านใดถ้ามาดูที่เนี้ยแนะนำให้ใส่ เสื้อกับกางเกงขายาวนะครับกางเกงขายาวเสื้อแขนยาวเพราะป่ามันรกมาก นะครับแล้วก็ใส่รองเท้าบูทหรือผ้าใบ นะครับจะดีกว่านะครับ ตรงนี้เป็นไม้ยูคานะครับไม้ยูคาเนี่ยเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับแต่ว่าทอเขาโตมากจริงๆลำต้นเขาจะสวยมากนะครับสีขาว ต้นต้นตรงสูงลิ่วเลย นะครับ มียูคาใหญ่อยู่ในที่ดินประมาณ ห้าต้นนะครับใหญ่มากลองลองอบดูพี่ปาย ลองเข้าไปอบดูพี่พาด คือใหญ่มาก ไม้ยูคาเนี่ยถ้าเราไปทำเฟอร์นิเจอร์สีเขาจะเนื้อเนื้อเขาจะแดงออกชมพูนะครับ อันนี้ระดับหนึ่งคนโอบไม่มิดอันนี้คือยูคานะครับอายุประมาณกี่ปีเนี่ยยูคาอย่างเงี้ย โอ้โหใหญ่มากนะครับ เป็นยูคาลิปตัสก็จริงแต่ต้นไม้ใหญ่ถ้าเราตั้งต้นโชว์ก็จะสวยมาก นะครับ อืม ผมเดินมาฝั่งด้านนี้นะครับด้านนี้ติดคลองน้ำนะครับ คลองน้ำไหล มีกอไผ่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะโชว์รูปให้ดูนะว่าผมยืนอยู่ตำแหน่งไหนนะครับในในแผนที่รูปที่ดินนะครับน้ำคลอง ไหลสวยมากนะครับน้ำคลองตรงนี้ไหลมาจากเขื่อนทับเสลานะครับคือบริเวณเนี้ยเขาจะทำนาปีละสามรอบเพราะฉะนั้นน้ำคลองเนี่ยจะมีตลอดนะครับ มาเจอไม้ใหญ่อีกต้นหนึ่งต้นนี้เขาเรียกไม้ ไม้เปลือกหอมเนาะ ไม้เปลือกหอมที่เขาเอาเปลือกไปทำก้านธูปนะครับเนี่ยระดับสองคนโอบ เป็นไม้เนื้อดีนะครับ เป็นไม้เนื้อดีนะครับ ต้นใหญ่มากแล้วก็ผึ้งเขาชอบขึ้นไปทำรังด้านบน ครับนี่สูงมากนะครับ สูงลิ่วเลย เป็นไม้ ไม้เปลือกอ่าไม้ไม้หอมนะครับ ต้นใหญ่มาก อันนี้ต้นไม้เปลือกหอมนะครับไม้หอมนะครับนี่ต้นมะพร้าวมีอยู่หลายต้นลูกดก นะครับ ประมาณนี้ ก็ผมให้ดูพอประมาณนะครับ เดี๋ยวเราคงจะต้องไปดูภาพมุมสูงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจะรกพอสมควรแต่เดินได้นะครับ โอเคนะครับเราชมกันพอประมาณเดี๋ยวเราไปชมภาพมุมสูงกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ